หลายคนมีความสงสัยเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูด มีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจในกฎแรงดึงดูด และอาจเป็นหัวข้อสำคัญในใจของหลายคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้กฎแรงดึงดูด ต่อไปนี้คือ 5 ข้อสำคัญที่ควรรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในกฎแรงดึงดูด 1. ให้เรารู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เราเป็น มันเตือนให้เรามองข้ามข้อบกพร่องที่เรารับรู้ เพื่อให้เห็นว่าแท้จริงเรายอดเยี่ยมแค่ไหน เมื่อเราจำได้ว่าทุกสิ่งในชีวิตของเรามีค่า ควรแก่การชื่นชมและขอบคุณ มันแสดงให้เห็นว่าเรามีพลังมากแค่ไหน จำไว้ว่า ความขอบคุณไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เราแสดงออกด้วยการเขียนลงในบันทึกความขอบคุณเท่านั้น แต่มันคือแก่นแท้ของสิ่งที่เราเป็น 2. กฎแรงดึงดูดนั้นทำงานอยู่เสมอ แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นก็ตาม ให้เราใส่ใจกับความรู้สึกของเรา ให้เรารับรู้ว่าเรากำลังสร้างทุกสิ่งในทุกช่วงเวลาจากความรู้สึกของเรา และจำไว้ว่ากฎแรงดึงดูดไม่ได้เป็นความลับใหม่นะ มันเป็นสิ่งที่อยู่กับผู้คนมานานหลายศตวรรษแล้ว 3. การทำงานของกฎแรงดึงดูดเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อของเรา เราเชื่อยังไงเกี่ยวกับตัวเรา เราเชื่อยังไงกับคนรอบข้าง เราเชื่อยังไงกับกฎแรงดึงดูด เราเชื่อยังไงเราก็จะเป็นเช่นนั้น จำไว้ว่าเราสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ถ้าเราเชื่อ 4. เราต้องเป็นอิสระอย่างแท้จริง เราต้องสัมผัสกับอิสรภาพที่แท้จริง เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา และแสดงตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา เราเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้ดีที่สุด เมื่อเราเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา มันจะทำให้ความยิ่งใหญ่ของเราปรากฏขึ้น 5. เรามีพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ภายในตัวเราเสมอ มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำสำเร็จ ไม่เกี่ยวกับว่าเราทำเงินได้มากแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือ สิ่งที่เราเป็นต่างหาก สิ่งที่เราเป็น มันคือสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่าสิ่งที่ทำ เมื่อเราต้องการแรงบันดาลใจ บ่อยครั้งที่เรามองออกไปข้างนอกเพื่อหาคำตอบ เราถามคนอื่นว่าเราควรทำอะไร เราต้องการให้พวกเขายืนยันให้มั่นใจว่าเราทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว เราแสวงหาความมั่นใจในตัวเองจากคนอื่น เราขอการอนุญาตจากผู้อื่น เราแสวงหาแรงบันดาลใจจากผู้อื่น แต่เรากลับไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในตัวเราเสมอ หากคุณชอบบทความนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ โปรดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ